มิ่งเมืองเขมราฐ อุบลราชธานี แผ่นดินของคนดี สามัคคีมีคุณธรรม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่อง บ่าววีร์ Channel ครับวันนี้เดี๋ยวจะพามา เที่ยวถนนคนเดินครับอำเภอเขมราฐ นะครับ ในเทศกาลเปิด การท่องเที่ยวนะครับอำเภอเขมราฐ ครับเวทีด้านหน้าเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งน้องกัน
ต่อไปจะเป็นร้านเขมราชผ้าซิ่นค่ะ
นี่ครับบรรยากาศ
ขอเชิญเลยนะคะ
ถนนคนเดินเขมราฐครับ
ท่านแรกนะคะคุณโกโก้ อลิโรเซนนะคะ
เทศกาล เปิดการท่องเที่ยวครับ
แม่ครูแห่งนาฏลีลา นวลอับสราคี
เป็นมีการเดินแบบนะครับ
คีตศิลป์นะคะในชุด
ผ้าทอมือ
ผ้าฝ้ายย้อมครามธรรมชาติลายหน้าขอพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัฒนาวรี นะคะเป็นผ้าฝ้ายประยุกต์นะคะจากลายนางนีรัตนากัญญานะคะราชกัญญาออกแบบโดยร้านเข็มรักผ้าสิ้นนะคะออกแบบชุดโดย นินาถนะคะสตูดิโอ นินาถนะคะค่ะ
ฟ้อนครับพี่น้อง
วันนี้เราชาวอำเภอเขมราฐมีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะและก็ท่านรองศาสตราจารย์ดร.วีรศักดิ์จินารัตน์นะคะอธิการบดีกิติคุณมหาวิทยาลัยการจัดการนะคะท่านก็มาช่วยเราทุกงานเมื่องานลอยกระทงที่ผ่านมาท่านก็มาร่วมงานกับเราด้วยนะคะก็เป็นโอกาสดีนะคะต้องขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ท่านที่การUMT คณะครูบาอาจารย์แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติท่านที่เคารพรักครับ กับผมนายสะอาดวงศ์รักนายอำเภอเขมราฐ เมืองเขมราฐธานีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านศิลปินแห่งชาติท่านอธิการได้ให้เกียรติเดินทางมา ร่วมเปิดกิจกรรม วันท่องเที่ยวในวันนี้ ครับก็กราบขอบคุณท่านรองนะครับประธานในพิธีที่ท่านได้เสียสละนะครับซึ่งอำเภอเขมราฐในวันนี้ ได้มีการจัดกิจกรรมเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวอำเภอเขมราฐฤดูกาล บอกรักเขมราฐธานีประจำปี 2565 ครั้งนี้ อำเภอเขมราฐ หรือเมืองเขมราฐธานี มีความเจริญมากว่า 208 ปี เคยเป็นเมืองชั้นเอก ซึ่งตรงต่อกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช 2436 ประเทศลาวได้ตกอยู่ในการปกครองของฝรั่งเศส เมืองเขมราฐธานีซึ่งเป็นเมืองชายแดนติดต่อกับประเทศลาว ได้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าย่านเศรษฐกิจสำคัญในแถบนี้ ดังหลักฐานสำคัญที่ปรากฏคือ อาคารทรงฝรั่งเศส โรงแรมต่างๆ นอกจากการมีต้นทุนการเป็นเมืองเก่าแล้ว ยังมีสถาปัตยกรรมสมัยฝรั่งเศสที่หลงเหลืออยู่ ก็ยังมีวัฒนธรรมที่ตกค้างผสมกลมกลืน กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น เช่นศิลปะของบ้านเรือนหลังเก่า อาหารพื้นเมือง รวมถึงการแต่งกายของผู้หญิงนุ่งซิ่น ด้วยการพาทอดถักฝ้ายผ้าฝ้าย และผ้าไหม เมืองเขมราฐธานียังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีของตนเองได้อย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รอยยิ้ม สัมพันธไมตรีและการเป็นเอง และคำพูดที่อ่อนหวาน นุ่มนวลเป็นเอกลักษณ์ของคนพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐ ซึ่งสุภาพคนเรียบร้อย สุภาพเรียบร้อย มีความเป็นมิตร จึงดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างประเทศ ให้เดินทางมาเยี่ยมเยือนเมืองเขมราฐธานีได้บ่อยครั้งไม่น่าเบื่อ ในการครั้งนี้ผมกราบขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ท่านอธิการ UMT นะครับ และคณะนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากจังหวัดใกล้เคียงและก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐและก็ทุกอำเภอของอุบลราชธานีไว้ในโอกาสนี้ และขอต้อนรับท่านด้วยไมตรีจิต และก็ขอให้ท่านได้ใช้นะครับช่วงเวลาที่อยู่ในเขมราฐในวันนี้ค่ำคืนนี้อย่างมีความสุข และขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งครับ ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะในนามของอำเภอเขมราฐต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านศาสตร์วงลักษณ์นะคะในอำเภอเขมราฐได้ขึ้นมากล่าวต้อนรับขอบคุณท่านค่ะขอเชิญท่านพักผ่อนนะคะค่ะนะคะลำดับต่อไปนะคะใคร่ขอเรียนเชิญท่านดร.วชิระวิเศษชาตินายกเทศมนตรีตำบลเขมราฐนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขมราฐขึ้นบนเวทีนะคะท่านได้จะกล่าวต้อนรับนะคะในการจัดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะพร้อมด้วยนะคะคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขมราฐนะคะหัวหน้าส่วนนะคะขึ้นบนเวทีค่ะ
ประเพณี ศาสนสถาน โบราณวัตถุ แหล่งท่องเที่ยว รวมทั้งภูมิปัญญาและทรัพยากรที่เป็นอัตลักษณ์ในชุมชนและท้องถิ่น ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับชุมชนและท้องถิ่น มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี ในการนี้อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอเขมราฐ ชมรมรักวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวอำเภอเขมราฐ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ชมรมต่างๆ กำหนดจัดงานเปิดฤดูกาลบอกรักเขมราฐธานีประจำปี 2565 โดยกำหนดการจัดงานในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ณ บริเวณถนนสายวัฒนธรรม ถนนคนเดิน อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมในงานประกอบด้วย กิจกรรมเดินแบบผ้าทอเขมราฐ จากผู้ประกอบการผ้าพื้นเมือง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากมหาวิทยาลัย การจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น การแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงสองฝั่งโขง การเต้นบาสลบเพลงอ้อมกอดเขมราฐ โดยเจ้าของบทเพลงเต๋าภูสิน เพื่อร่วมสร้างประวัติศาสตร์นุ่งซิ่นเต้นบาสลบ การแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านของชุมชนเจียดและชุมชนปาขา โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ฟื้นใจเมืองเขมราฐ การแสดงของชมรมศิลปะวัฒนธรรมคนสามวัยใส่ใจสุขภาพ การแสดงของชมรมร้องเล่นเต้นรำ การแสดงของเทศบาลตำบลเทพวงศา ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอเขมราฐ ชมรมรักวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอำเภอเขมราฐ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น มหาวิทยาลัยรังสิต หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี และชมรมต่างๆ
ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์สมาชิกวุฒิสภาไทยชุดที่ 12 ศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2536 รางวัลกวีซีไรต์และก็ท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ท่านนายอำเภอสะอาดวงรักษ์ท่านนายอำเภอเขมราฐ ท่านดร.วัชระวิเศษชาติท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขมราฐ ท่านลัดดาเจษฎาพานิช ประธานชมรมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวอำเภอเขมราฐ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.วีรศักดิ์จินารัตน์อธิการบดีกิตติคุณมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น ท่านดร.เรืองศักดิ์แก้วเพชร ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชวลิตถิ่นวงศ์พิทักษ์ รองอธิการบดีม.อุบลราชธานี ท่านดร.อรุณศรีอื้อศรีวงศ์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการท่องเที่ยวจังหวัด อุดรธานี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่น พี่น้องประชาชนผู้มาเที่ยวชมงาน แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานฤดูกาลบอกรักเขมราฐธานีประจำปีพุทธศักราช 2565 ในวันนี้ เขมราฐธานีเมืองแห่งความเกษมสุข ของทั้งคนเขมราฐและผู้มาเยือนทั้งมวล จากคำกล่าวต้อนรับและคำกล่าวรายงานของท่านนายอำเภอและท่านนายกเทศมนตรี แสดงให้เห็นถึง เมืองเขมราฐธานีที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับคู่มากับเมืองอุบลราชธานี มนต์เสน่ห์แห่งเมืองเขมราฐณปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิต อาคารบ้านเรือน อาหารพื้นบ้านที่น่าริมรส และบรรยากาศริมฝั่งโขงที่น่าหลงไหล เป็นที่โจทย์ขานของคนไทยทั้ง อุบลราชธานีและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้เป็นที่โจทย์ขานของคนไทยทั้งประเทศ ชาวต่างชาติก็เริ่มเข้ามาเยี่ยมมาเยือน เป็นหมุดหมายใหม่ของนักท่องเที่ยว ที่ขอครั้งหนึ่งในชีวิตที่ต้องมาเยือนให้ได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ต้องขอบพระคุณชาวเขมราฐทุกคนในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี คณะผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคีเครือข่าย ทุกภาคี ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ก็ได้กล่าวว่าที่นี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการมีสามประสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคราชการ ภาคประชาสังคม ที่ได้รังสรรค์ให้งานนี้นะครับ เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี ผมจึงขออนุญาตอำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในดินแดนเขมราฐธานีแห่งนี้ ได้ประทานพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีพลังกายพลังใจพลังสติปัญญาที่เข้มแข็งในการพัฒนาเมืองเขมราฐธานี ให้มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นดินแดนแห่งความเกษมสุขอย่างยั่งยืน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอร่วมกับทุกท่าน เปิดงานฤดูกาลบอกรักเขมราฐธานี ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ บัดนี้ครับ
ลำดับต่อไปนะคะให้ขอเรียนเชิญนะคะท่านรองผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานี ลั่นกลองนะคะและก็ขอเรียนเชิญท่านพ่อเมืองอำเภอเขมราฐด้วยนะคะมีสองกลองนะคะ ลั่นกลองเอาชัยนะคะ ค่ะนะคะ
โอ้60 ปีเป่าขลุ่ยมาดัง ร้องเพลงด้วย ประวัติศาสตร์ อาจมีในหลายด้าน แต่คนที่ทำงาน ไม่เคยจะเอ่ยออกนาม คนที่แบกหามด้วยน้ำด้วยโคลนคนที่สรรสร้าง จากป่าเป็นเมืองรุ่งเรืองงามเพียงเวียงวังด้วยเลือดด้วยเนื้อของคนทำทาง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 ตน ให้คนต่อไป จากป่าเปลี่ยว เที่ยวไป ในทุกถิ่น ดังโบกโบยบิน พื้นดินเป็นถิ่นอาศัย หนาวเหน็บเจ็บใจภัยร้ายนานาชีวาวาเว เช้าค่ำจำเจ เร่ไปไล่คนเดินตามทุกอย่างเท้าเขาเหมือนเงาเรื่องรามฝังน้ำฝังรางอยู่กลางแผ่นดิน ปรบมือด้วยครับ โอ้ยนานๆจะได้ขึ้นเวทีอย่างนี้สักทีมาที่ไรก็อิ่มใจอย่างที่ผมบอกครั้งสุดท้ายว่าถ้าผมเกิดใหม่อยากมาเป็นเขยเขมราฐนะ เพราะเขมราฐแปลว่า ราษฎรที่มีความสุข ถ้ารัฐะหรือรัฐรัฐะเนี่ยก็หมายถึงแผ่นดินที่มีความสุข บ้านเมืองที่มีความสุข ที่นี่ไม่ใช่ตลาด ที่นี่เป็นครอบครัว มีแม่มีพ่อมีลูก แม่คือแม่ค้า พ่อคือพ่อค้าลูกคือลูกค้า <laughs> ฉะนั้นตลาดแบบนี้เป็นตลาดของครอบครัว เราแบ่งปันความสุข นี่คือเป้าหมายของชื่อเขมราฐและสิ่งที่กำลังทำอยู่ ผมชื่นใจอิ่มใจทุกครั้งที่มาเขมราฐ เพราะ ได้มาเห็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดว่า 1มีรากฐาน 2มีพื้นฐาน 3มีภูมิฐาน เขมราฐมีครบ รากฐานของความเป็นเขมราฐ เป็นร้อยๆปีมาแล้ว พื้นฐานของความเป็นเขมราฐอุดมสมบูรณ์มีความสุข ภูมิฐานคือสิ่งที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยครับ ทั้งผ้าทอทั้งผลิตภัณฑ์ผลิตผลต่างๆรวมทั้งการไล่ลำตังหวายอะไรต่างๆเนี่ยนี่เป็นความภูมิฐานและจะเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆผมไปพูดที่ไหนจะบอกเสมอว่าขอให้ดูเขมราฐ ขอให้ดูตลาดชุมทางทุ่งสงที่ปักใต้ ทั้งอีสานกับทางใต้สองเด่นสองที่นี้เด่นมากครับ ผมเพิ่งไปตลาดชุมทางทุ่งสงมาเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเขาฉลองครั้งที่200มีทุกวันอาทิตย์เหมือนกันครับ ฉะนั้นสิ่งนี้แหละเป็นพลังใหม่ จะเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรก็ตามแต่มันคือพลังของวัฒนธรรม พลังวัฒนธรรมจะยิ่งใหญ่ และก็อย่างที่ท่านรองผู้ว่าพูดไว้ว่ามันต้องการประสานความร่วมมือ3ภาคส่วน คือภาครัฐ ภาคเอกชนหรือธุรกิจ และก็ภาคประชาสังคมหรือประชาชน ดีใจครับที่ว่าเรากำลังจะมีความคิดว่าจะทำ สถานที่ที่เป็น คล้ายๆ ผมใช้คำว่าภูมิบ้านภูมิเมืองเขมราฐ เป็นความภูมิใจของเราทุกคนที่จะได้รวมรากฐานพื้นฐานและก็ภูมิฐานเอาไว้ เพราะสังคมทุกวันนี้ต้องการอยู่3อย่างคือ1ลึกซึ้งรากเหง้า 2เข้าใจปัจจุบัน 3เท่าทันอนาคต ถ้าเราขาด3อย่างนี้นะครับ เราจะรากลอย แล้วเราก็จะเป็นเหยื่อของอิทธิพลของต่างชาติ เราจะต้องลึกซึ้งรากเหง้าเข้าใจปัจจุบันแล้วก็เท่าทันอนาคต เขมราฐจะเป็นตัวอย่างผมเชื่อมั่นเลยครับ ขอฝากกลอนผมมาที่ไรก็มีกลอนอยู่เรื่อย ก็ นึกกลอนขึ้นมาได้ว่า มิ่งเมืองเขมราฐ อุบลราชธานี แผ่นดินของคนดี สามัคคีมีคุณธรรม ขอบคุณครับ
ค่ะนะคะต้องกราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นบุญตานะคะ ที่เรานะคะชาวอำเภอเขมราฐได้รับฟังนะคะการร้องเพลงของท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะค่ะหลังจากที่เราถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันแค่ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะที่นั่งอยู่ณที่นี้เมื่อคุณเต๋าภูสิทธิ์ขึ้นเวทีเราจะเต้นบาสโลปในเพลงอ้อนกอดเขมราฐจนสุดลูกหูลูกตานะคะท่านที่นั่งเก้าอี้อยู่แล้วขอเชิญท่านลุกขึ้นแล้วก็ขยับนะคะรวมถึงพ่อค้าแม่ขายผู้ประกอบการทุกเจ้าทุกร้านนะคะถือว่าร่วมด้วยช่วยกันภาพประวัติศาสตร์แห่งนี้นะคะจะออกสู่โซเชียลทั่วโลกจะรู้ว่าพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐของเรานั้นได้มีกิจกรรมดีๆและสามารถจะเชิญชวนให้ ชาวต่างชาติต่างจังหวัดมาเที่ยวอำเภอเขมราฐของเราเพราะฉะนั้นทุกท่านคือนะคะส่วนร่วมในการจัดงานนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะอีกหนึ่งชุดก่อนใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะก่อนที่คุณเต๋าจะขึ้นนะคะ จะได้ชมการแสดงพื้นบ้านนะคะของ เพลงฟื้นใจเมืองนะคะแต่งให้กับพี่น้องชาวอำเภอเขมราฐของเราเป็นชุมชนบ้านเจียดและชุมชนป่าขาจากม.อุบลนะคะหลังจากชุดนี้จบนะคะเราจะได้พบกับคุณเต๋าภูสิทธิ์นะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ว่าเต๋าภูสิทธิ์ <laughs> เห็นนายกแล้วตกใจ
ให้ดูบรรยากาศถนนคนเดินเขมราฐครับ คนหลายครับพี่น้อง ให้ดู นี่ขบวนนางรำครับวันนี้ ลำน้ำเพิ่นก่อน บรรยากาศครับพี่น้องคนหลายขนาดเลย ให้ดูบรรยากาศ
วันนี้เราจะเล่นบอลสโลปร่วมกัน สถิติเลยนะ เดี๋ยวให้ทีมงานช่างนะฮะทีมงานช่างขอบคุณบ่าววี Channel นะครับโอ้โหลูกแม่น้ำโขงนะฮะโอ้โหเก่งจะพากเรือภาคบอลกับเก่งนะ บ่าววี Channel นะครับ
ถนนคนเดินครับพี่น้อง โอ้เมื่อย <laughs> คนหลายเลย หลายครับหลาย